มาดูต้นฉบับ
Original ของ Warhol
Andy Warhol ไม่ธรรมดาค่ะ
ตัว Andy Warhol เองอ่ะ
ไปที่ไหนคนจะต้องรู้จัก
Pop Art is for everyone.
ที่ River City ที่กรุงเทพนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นภาพถ่ายของ Andy Warhol กับ Salvador Dali Salvador Dali คือเป็น artist ที่ชอบมากนะคะ เป็น surrealism artist นะคะ ปกติมนเป็นคนที่ชอบ artist ที่แบบ paint Warhol นี่จะเป็นคนเดียวที่เออเราชอบเวลาเขามี print ออกมา เป็น modern art artist คนแรก ๆ ที่เราแบบเออ appreciate art เขาลองเข้ามาดูว่า modern art มันเป็นยังไง เพราะจริงๆ เราชอบ art แบบแนวยุคเก่าๆ มากกว่ายุคใหม่ๆ แต่อันนี้คือทำให้เราเปิดใจมาดูว่าเออ modern art มันก็มีหลายแบบดีนะ มี sculpture เหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มี sculpture อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาริลมอนโรนี่ก็เป็นแบบชิ้นที่เป็นไอคอนสุดของงานที่วอร์ฮอลนะครับ ก็ว่ามันเป็นงานที่แบบแจ้งเกิดวอร์ฮอลเลย แล้วก็เป็นงานที่เอาเทคนิค silk screen ที่เป็นเทคนิคอุตสาหกรรมอะที่ใช้ผลิตพวกสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆอะมาทำงานศิลปะทำให้มันย่นเวลาในการทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็วอร์ฮอลไม่จำเป็นต้องทำงานด้วยตัวเอง ให้ทีมงานต่างๆ หรือแม้แต่โรงงานเนี่ยผลิตสินค้าศิลปะให้เขาได้อย่างเงี้ยซึ่งวอร์ฮอลก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มันก็ทำให้ art มันมีราคาที่ถูกลงก็เป็นศิลปะที่ Pop Art is for everyone
คนสมัยนู้นเวลาเขาคิดถึงศิลปินหรือศิลปะเขาจะคิดว่ามันต้องเป็นงานที่แบบเป็น painting วาดยากๆหรืออะไรแบบนี้ แต่พอเป็นวอร์ฮอลทุกอย่างมันง่ายหมด พออ่านประวัติเขาก็ทำให้เราชื่นชมงานเขามากขึ้นนะคะ คือเขาก็เติบโตในช่วงยุคที่มันเป็นช่วง ห้าสิบหกสิบ หลังจากสงคราม ยุคเฟื่องฟูของอเมริกาที่ผลิตทุกอย่างเป็นในจำนวนเยอะมากแบบ mass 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 เขาก็เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่า รู้สึกจะเป็นคนแรกนะมั้งที่เป็นศิลปิน artist ที่เหมือนผลักดันตัวเองให้แบบเป็นเหมือนไอคอนที่แบบไปที่ไหนคนจะต้องรู้จัก เขาจะต้องแต่งตัวแบบนี้ เขาจะต้องมีวิกผมสีนี้ จริงแล้วงานศิลปะมันไม่จำเป็นต้องจำกัดความว่าเป็นแค่งานศิลปะแบบเป็น painting อย่างเดียว มันเป็นอะไรก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ เหมือนกับเรามองสิ่งรอบๆตัวแล้วทำมันออกมาเป็นงานศิลปะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ Andy Warhol ทำออกมา
ผมว่า Andy Warhol นอกจากจะมีอิทธิพลในวงการศิลปะแล้วนะครับ ผมว่าในเรื่องของแฟชั่น ตัวเขาเองก็มีอิทธิพลมากพอสมควร สังเกตได้จากรูปเขียนเขามักจะถูกเอามาทำเป็นเสื้อยืด หรือว่าอยู่บนแจ็คเก็ตหรือเสื้อเชิ้ตแฟชั่นอยู่เสมอ ผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความที่งานเขาดูเข้าใจง่าย แล้วก็เตะตาด้วยสีกับสัญลักษณ์อะไรบางอย่างอะไรครับ และที่สำคัญผมรู้สึกว่าตัว Andy Warhol เองอะสร้างเอกลักษณ์ของการแต่งตัว เขาสร้าง character นอกจากจะเป็นงานศิลปะแล้วยังสร้าง character ให้กับวงการแฟชั่นด้วยครับ
ก็อยากชวนให้ทุกคนมาดูงาน original ของ Warhol ซึ่งหาโอกาสดูได้ยาก
ต้องมานะคนที่ชอบงานศิลปะ โดยเฉพาะว่างานศิลปะแนว pop art นะครับ แล้วก็คนที่ชอบแฟชั่น ผมก็เชื่อว่าจะได้อะไรกลับไปพัฒนางานตัวเองได้อะเพราะผมรู้สึกว่าการที่เขาเอาเรื่องสื่อมาเล่นในงาน ผมว่ามันเข้ากับยุคสมัยนี้เลยที่ทุกคนมีสื่อของตัวเองอะแต่ Andy Warhol ทำมานานแล้วทั้งนั้นมาดูต้นฉบับที่สร้างไลฟ์สไตล์อะไรให้กับยุคนี้
ใครที่ไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยดูหรือว่าเห็นงานเขารู้สึกเฉยๆ ลองไปศึกษาดูนะคะ ในนี้ก็จะมีแบบบอกถึงประวัติเขาเลยเป็นช่วงๆเลยนะคะ แล้ว Andy Warhol ไม่ธรรมดาค่ะ ควรมาดูอย่างยิ่ง แล้วก็โหปกติเราต้องบินไปไกลมากเพื่อมาดู ครั้งนี้คือแค่มาแค่นี้เองค่ะ เจริญกรุงก็ได้ดูแล้วที่ River City Bangkok ค่ะ
ขอให้ทุกคนลองมานะคะ งานนี้นะคะ Andy Warhol Exhibition ที่ River City นะคะ ไม่ต้องไป Tate Modern ไม่ต้องไป Guggenheim Museum แต่ว่าที่ Bangkok บางกอกไทยแลนด์นี่ก็มีเหมือนกันค่ะ ที่ River City มาได้เลยค่ะ